มาดูเรื่องของเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่รับรวมสูงสุด สองหมื่น บาทนะครับ โดยทางด้านครม.ก็อนุมัติมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนระหว่างทางด้านบอร์ดของธกสนะครับดำเนินการหารือประชุมเพื่อที่จะเตรียมแผนจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศครับ โดยรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดคุณผู้ชมมาติดตาม สำหรับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเปิดเผยว่าความคืบหน้าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท วงเงินรวม ห้าจุดหก หมื่นล้านบาทนั้น คาดว่าธกส.พร้อมจ่ายภายในไม่เกิน สอง สัปดาห์ เนื่องจากมีกระบวนการต้องประชุมคณะกรรมการบอร์ดธกส.อีกครั้งในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ หลังจากบอร์ดธกส.อนุมัติแล้วก็จะสามารถดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้ต่อไปนั่นเองนะครับทีนี้นะครับข้อมูลนี้ประมาณช่วงของวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด พฤศจิกายน หกหก ที่ผ่านมาคุณผู้ชม โดยที่นะครับ รายละเอียดก็คือทางธกส.เนี่ยคาดเอาไว้ว่าจะสามารถจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้ทั่วประเทศเนี่ยนะครับก็คือภายในกรอบของไม่เกิน สอง สัปดาห์นะครับซึ่ง ตอนที่ทางครม.อนุมัติเนี่ยนะครับก็ตีกรอบเอาไว้ไม่เกินหนึ่งเดือนนะคุณผู้ชมก็ถือได้ว่านะครับ ก็ย่นระยะเวลาเข้ามาอีกแต่ว่าในส่วนของการดำเนินการจ่ายได้เร็วอย่างวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะทำได้เร็วขนาดนั้นเนื่องจากว่าต้องมีการประชุมบอร์ดธกส.เพื่อที่จะมีการเคาะแผนจ่ายออกมานะครับก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาในการจ่ายหลายวันนะคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าปีที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับก็มีการดำเนินการจ่ายหลายวันเพราะว่ามันจ่ายทั่วประเทศนั่นเองนะคุณผู้ชมทีนี้ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับทางด้านประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะครับทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะ ส่วนกรอบ ในการที่จะจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเขาตีเอาไว้ว่าไม่เกินสองอาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็คาดว่านะครับถ้าเรานับนะคุณผู้ชมนับตั้งแต่อาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็คือเริ่ม วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนหกหกเนี่ยนะครับ จนถึงประมาณช่วงของวันที่ยี่สิบสี่ซึ่งเป็นวันศุกร์เนี่ย ก็เป็นหนึ่งอาทิตย์ไปแล้วนะครับแล้วก็อาทิตย์ที่สองนะครับก็น่าจะเป็นช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกหกจนถึงวันที่หนึ่ง ธันวาคมหกหกซึ่ง เราไม่นับเสาร์อาทิตย์นะครับเนื่องจากว่าไม่ใช่วันทำการนะ ก็น่าจะรายละเอียดนะครับถ้าเกิดว่าเอาตามที่ธกสนะครับได้ชี้แจงเนี่ยกรอบเวลาน่าจะอยู่ช่วงประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็คือเป็นทั้งช่วงเวลานะครับที่สามารถที่จะ วิเคราะห์ได้ว่า ธกสใช้ในการ หารือประชุม นัดหมายนะครับแล้วก็สามารถดำเนินการจ่ายได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าสามารถที่จะประชุมหารือเสร็จในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนหกหกเนี่ยที่เขาได้ชี้แจงเนี่ยนะครับซึ่งปลายเดือนก็ไม่ได้หมายความว่าวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะบางทีอาจจะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็เป็นไปได้นะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้ระบุวันที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นอาจจะประชุมในช่วงของสัปดาห์ที่สองก็ได้นะครับแล้วก็สามารถดำเนินการจ่ายได้เลยก็อาจจะค่อมไปถึงเดือนธันวาคมในช่วงของต้นเดือนก็เป็นไปได้นะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นการตีความวิเคราะห์นะครับจากในส่วนของรายละเอียดที่ทางธกสนะครับได้ชี้แจงออกมาว่าถ้าเกิดว่าในช่วงนี้นะครับสามารถที่จะดำเนินการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศได้เนี่ยนะครับก็คือตีกรอบเอาไว้ขอให้ทางธกสนะครับมีการประชุมหารือบอร์ดธกสก่อนแล้วก็ ภายในไม่เกินสองสัปดาห์จะสามารถดำเนินการจ่ายให้ได้นะครับแอดมินก็วิเคราะห์กันไปตามนี้นะคุณผู้ชมก็คือน่าจะเป็นช่วงของ ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนจนถึงต้นเดือนธันวาคมธกสก็น่าจะดำเนินการจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศได้นั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับอันนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งเราก็ต้องมาติดตามนะครับผลการประชุมหารือของบอร์ดธกสรวมถึงแผนการจ่ายเงินของ ทางบอร์ดธกสอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องนี้ ก็เคลียร์นะครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาหลายท่านนะครับใจร้อนอยากจะได้เงินเร็วๆนะครับเพราะว่าบางท่านบอกว่าในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนะครับในการเก็บเกี่ยวนะครับภาระค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับในเรื่องของ การจ่ายทางด้าน การลงทุนนะครับการเพาะปลูกข้าวเนี่ยนะครับ ก็บางคนก็เหมือนกับจะเอาไปใช้หนี้ปุ๋ยนะครับบางคนอาจจะเอาไปใช้หนี้ในการ เก็บเกี่ยวรถเกี่ยวประมาณนี้นะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับโดยเกษตรกรหลายคนก็อยากจะให้ดำเนินการจ่ายโดยเร็วนะครับ บางทีนะครับเราไป สำรวจนะคุณผู้ชม ในส่วนของรถเกี่ยวแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับมีพี่น้องเกษตรกรนะครับหลายท่าน ก็มีการพูดคุยกันนะแล้วก็ ถามกันนะครับว่า แต่ละพื้นที่เนี่ย ค่ารถเกี่ยวต่อไร่เนี่ยเท่าไหร่นะครับอย่าง โซนมหาสารคามนะครับเขาบอกว่าไร่ละเจ็ดร้อยนะครับ ส่วนทางด้านขอนแก่นก็บอกว่าไร่ละเจ็ดร้อยเหมือนกันส่วนศรีสะเกษเขาบอกว่าไร่ละแปดร้อยนะครับทางโซนอุบลอุดรนะครับประมาณไร่ละ เจ็ดแปดร้อย หรือว่าบางที่อาจจะขึ้นถึง หนึ่งพัน อันนี้ก็อยู่ที่ว่านะครับแต่ละพื้นที่เขาจ้างกันอย่างไรนะสำหรับในส่วนของ ค่ารถเกี่ยวนะครับที่ใช้ดำเนินการเก็บเกี่ยว นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับแอดมินก็วิเคราะห์ให้ฟังนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับที่ใจร้อนอยากจะรู้ว่าตนเองเนี่ยนะครับจะได้เงินเมื่อไหร่นะครับซึ่งก็วิเคราะห์กันไปตามข้อมูลความเป็นจริงนะคุณผู้ชมก็ทางธกสชี้แจงมาแล้วนะครับว่าภายในระยะเวลาสองสัปดาห์น่าจะสามารถดำเนินการจ่ายให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบการจ่ายเงินก็น่าจะอยู่ในช่วงของประมาณ สิ้นเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นั่นเองนะครับก็รอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อดใจรอนะครับซึ่งธกสก็น่าจะเร่งดำเนินการให้อยู่นะครับ ส่วนนะครับหลายๆท่านก็สอบถามอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับการจ่ายเงินว่า แต่ละจังหวัดนะครับแต่ละภูมิภาคเนี่ยจะจ่ายวันไหนนะครับแล้วก็จังหวัดไหนจะจ่ายก่อนนะครับซึ่งปีที่ผ่านๆมานะครับทางธกสเนี่ยนะครับโดยบอร์ดธกสมีการดำเนินการนะครับนัดหมายจ่ายเงินหลายวันนะครับเกี่ยวกับการโอนเข้าบัญชีโดยตรงนะแล้วก็ธกสบางสาขาเขาก็จะมีตารางนัดหมายนะครับเป็นตำบลไปนะครับว่าจะสามารถนัดหมายจ่ายเงินได้เมื่อไหร่อันนั้นจะเป็นพี่น้องเกษตรกรที่รับเงินสดนะครับส่วนการโอนเงินเนี่ยธกสก็มีการดำเนินการโอนเงินให้ทั่วประเทศก็ใช้เวลาประมาณห้าวันนะครับปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็ปีก่อนก็น่าจะประมาณห้าวันเหมือนกันนะครับปี หกห้าทับหกหก เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเอามาเทียบกันนะครับธกสนัดหมายวันแรกนะครับเป็นวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนหกห้านะแล้วก็จนถึงประมาณวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนหกห้าแล้วก็มีการโอนเก็บตกหล่นนะครับตามที่แต่ละปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของชื่อหลุดหรือว่าขึ้นทะเบียนเกษตรกรอาจจะไม่สมบูรณ์อะไรประมาณนี้นะครับโดยที่ เขามีสตาร์ทนะครับในช่วงของปี หกห้าทับหกหก เนี่ยนะครับก็เป็นทางโซนภาคเหนือก่อนนะครับแล้วก็ไล่มาเป็นภาคอีสานนะครับแต่ว่าภาคอีสานมาเดียวก็ไม่หมดนะก็ไล่ มานะครับเป็นวันถัดไปอีกนะครับแล้วก็จะมาโซนภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันออกนะครับซึ่ง อันนี้นะครับเป็นปีที่แล้วส่วนปีนี้นะครับก็อาจจะใช้เกณฑ์เดิมก็ได้หรือว่า อาจจะนะครับปรับเปลี่ยนโซน โอนเริ่มแรกนะครับอาจจะเป็นภาคอื่นก่อนก็ได้อันนี้แอดมินไม่สามารถตอบได้จริงๆนะต้องขออภัยด้วยนะครับต้องรอบอร์ดธกสนะครับดำเนินการแจ้งออกมาเท่านั้นถึงจะบอกได้ว่าภาคไหนจะได้ก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองไปแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาภาคอีสานน่าจะต้องใช้เวลาจ่ายหลายวันแล้วก็อาจจะนัดเป็นจังหวัดนะครับในแต่ละวันเนี่ยน่าจะนัดเป็นโซนจังหวัดด้วยนะครับซึ่งก็รอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ ในส่วนของการที่เรานะครับจะแน่ใจว่าจะได้รับเงินเราก็จะต้องเช็คสถานะการรับเงินด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับท่านใดที่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเรียบร้อยขึ้นทะเบียนเกษตรกรเป็นปีปัจจุบันคือ หกหกทับหกเจ็ด แล้วเนี่ยนะครับถ้ามั่นใจแล้วนะครับไม่มีอะไรผิดพลาดก็ สามารถที่จะเช็คที่สถานะนะครับการรับเงินที่เราเคยเช็คเหมือนปีที่ผ่านๆมานะครับถ้าเกิดว่าเช็คแล้วเนี่ยนะครับก็จะขึ้นมา มีสองโครงการนะครับโครงการหนึ่งอย่างที่แอดมินเคยเล่าไปแล้วนะครับว่าเป็นประกันรายได้ ข้าวห้าชนิดหรือว่าชดเชยส่วนต่างข้าวเนี่ยไม่ได้ปีนี้นะครับเพราะว่าทางรัฐมองว่าราคาข้าวดีนะครับส่วน ในส่วนของโครงการที่เราจะได้ก็คือโครงการค่าบริหาร จัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับหรือว่าค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทภาษาปากเราเนี่ยนะ อันนี้คือโครงการที่จะได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเช็คในประวัติเนี่ยมันจะเป็นปี หกห้าทับหกหก ล่าสุดนะเพราะฉะนั้นนะครับ สำหรับปีนี้คือปี หกหกทับหกเจ็ด เป็นปีปัจจุบันก็จะต้องขึ้นมาเป็นปีปัจจุบันนะครับถึงจะ มีสิทธิ์ได้รับเงินแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเช็คแล้วนะครับในเว็บไซต์เนี่ยถ้ายังไม่ขึ้นไม่โชว์อย่าเพิ่งตกใจนะครับบางทีเว็บไซต์อาจจะยังไม่อัปเดตนะครับอาจจะรอในส่วนของธกสอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เช็คไปเรื่อยๆถ้าเรามั่นใจว่าเราขึ้นทะเบียนเกษตรกรสมบูรณ์แล้วนะครับก็เช็คไปเรื่อยๆเดี๋ยวระบบก็จะอัปเดตขึ้นมาให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าขึ้นสถานะอยู่ระหว่างดำเนินการเนี่ยก็รอนะครับรอการโอนเงินจากทางภาครัฐ แล้วถ้าเกิดว่าเงินเข้าแล้วเนี่ยนะครับเราเช็คไปเนี่ยจะขึ้นว่าสำเร็จก็คือเงินเข้าบัญชีเราแล้วนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูราคาข้าวเปลือก ซึ่งอัปเดตนะครับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกหก ที่ผ่านมา โดยที่เป็นวันศุกร์นะคุณผู้ชม สิบแปด สิบเก้า เนี่ยเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับไม่ได้อัปเดตนะครับข้อมูลก็จากเว็บไซต์จากสมาคมโรงสีข้าวไทยนะคุณผู้ชมซึ่งอัปเดตคร่าวๆนะครับในแต่ละพื้นที่อย่างทางโซนของกรุงเทพมหานครกาญจนบุรีฉะเชิงเทราชัยนาทนครนายกนนทบุรีนครปฐมปทุมธานี สิงห์บุรีสุพรรณบุรีอยุธยานะครับโซนภาคกลางเนี่ยนะ เป็นข้าวเปลือกเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือข้าวแห้งเขารับซื้อกันที่ตันละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อย บาทต่อตันนะครับส่วนถ้าเป็นข้าวสดปี หกหกทับหกเจ็ด นะครับอ้างอิงที่โซนทางด้านนครปฐมนะครับเป็นข้าวเปลือกเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะรับซื้อกันที่ เก้าพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อตัน ส่วนทางด้านข้าวหอมปทุมนะครับความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นข้าวแห้งรับซื้อที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทต่อตันอ้างอิงที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับส่วน โซนภาคเหนือ ข้าวเหนียวสันป่าตองเชียงใหม่ปี หกห้าทับหกหก เป็นข้าวแห้ง รับซื้อที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน แล้วก็โซนทางภาคอีสานนะครับ อย่างทางด้านโซนบุรีรัมย์ นครราชสีมาร้อยเอ็ดขอนแก่น อุบลอุดรยโสธร สุรินทร์ อันนี้นะครับเป็นข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ปีที่แล้วก็คือปี หกห้าทับหกหก รับซื้อกันที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะครับ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิปีนี้คือเป็นข้าวสดนะปี หกหกทับหกเจ็ด รับซื้อกันที่ ตันละประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวกขหก ปีที่แล้ว หกห้าทับหกหก รับซื้อที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี หกหกทับหกเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นข้าวแห้งนะ รับซื้อที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน อัปเดตจากโซนทางด้านจังหวัดอุดรธานีนะครับ